สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันว่ามีโรคติดต่ออะไรบ้างที่จะมาระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นเราเองจำเป็นต้องเฝ้าระวังนอกเหนือจากนี้เช่นเคยค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์ในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำเรื่องของสุขภาพพักสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
เรื่องราวรอบโลกจะไม่ไกลตัวอีกต่อไป คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสำคัญ
I had no choice. Today in Israel.
ที เอ็น เอ็น World Today พร้อมนำเสนอ สถานการณ์ร้อน ข้อมูลจริง รอบด้านมาให้คุณถึงหน้าจอ
Is hereby declared vacant.
ทั้งบทวิเคราะห์เจาะลึก เข้มข้นด้วยกราฟิกประกอบภาพเพื่อให้เข้าใจง่าย ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก และ True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพนะคะคุณผู้ชมขาถึงแม้เราจะผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีสารพัดโรคทีเดียวที่ไม่ยอมหมดไปพร้อมกับปีเก่าดังนั้นในวันนี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดข้อมูลไปด้วยกันว่ามีโรคติดต่ออะไรบ้างที่จะมาระบาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับโควิด สิบเก้า หลายคนยังคงกลัวยังคงวิตกกังวลใจกันอยู่ดังนั้นวันนี้มีข้อมูลมาฝากด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในปีนี้จะมีวิธีการในการดูแลตนเองอย่างไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ
คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติระบุถึงสถานการณ์โรคติดต่อและการพยากรณ์โรคติดต่อที่มีแนวโน้มเกิดการระบาดได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคติดต่อทางเดินหายใจได้แก่โรคโควิด สิบเก้า และโรคไข้หวัดใหญ่ โรคโควิด สิบเก้า มาตรการป้องกันจะเน้นกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ลดเสี่ยงปอดอักเสบรุนแรงโดยฉีดวัคซีนประจำปีในกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ตรวจ เอ ที เค เมื่อป่วยหากผลบวกไปพบแพทย์ทันทีและสวมหน้ากากเมื่อป่วยหรือใกล้ชิดเด็กเล็กและกลุ่ม หกศูนย์แปด โรคไข้หวัดใหญ่แนะนำประชาชนฉีดวัคซีนประจำปีลดการติดเชื้อลดเสี่ยงปอดอักเสบโดยขยายฉีดวัคซีนในเด็ก หก เดือนถึง ห้า ปีหากมีไข้สูงหอบเหนื่อยต้องรีบพบแพทย์ทันทีและสวมหน้ากากเมื่อป่วยหรือใกล้ชิดเด็กเล็กผู้สูงวัยผู้ที่มีโรคเรื้อรัง สอง โรคติดต่อนำโดยแมลงได้แก่โรคไข้เลือดออกโรคติดเชื้อไวรัสซิก้าและโรคชิคุนกุนยาสำหรับมาตรการป้องกันควบคุมโรคผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลและได้รับการวินิจฉัยสามโรคนี้ให้แพทย์ทำการสั่งจ่ายยาทากันยุงจัดกิจกรรมกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายต่อเนื่องรวมทั้งเน้นการสื่อสารประชาสัมพันธ์หากสงสัยไข้เลือดออกโดยเฉพาะผู้ใหญ่ให้รีบพบแพทย์และงดทานยาเอนเซด ลดเสี่ยงภาวะแทรกซ้อนสำหรับพื้นที่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสซิก้า เน้นหญิงตั้งครรภ์ป้องกันการถูกยุงกัดและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายนอกจากนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและให้คำแนะนำในการป้องกันควบคุมโรคในกลุ่มเสี่ยงได้แก่โรคฝีดาษวานอน เอช ไอ วี เอดส์ และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยย้ำกลุ่มเสี่ยงลดการสัมผัสแนบชิดกับคนแปลกหน้าหรือมีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีความเสี่ยงหากสงสัยว่าป่วยให้รีบพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษาซึ่งปัจจุบันนี้มียาต้านไวรัสสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือเสี่ยงต่ออาการป่วยรุนแรงส่วนโรคหัดก็เน้นการสื่อสารให้ผู้ปกครองพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีน เอ็ม เอ็ม อาร์ ให้ครบสองเข็มในเด็กอายุเก้าเดือนที่ต้องได้รับเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเมื่ออายุสองปีครึ่งถึงสี่ปีค่ะ สำหรับสถานการณ์โรคไอกรนที่เพิ่มขึ้นในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งปัตตานียะลาและนราธิวาสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้จะเร่งรัดฉีดวัคซีนไอกรนในเด็กอายุสองเดือนถึงต่ำกว่าเจ็ดปีที่ยังไม่ได้รับวัคซีนหรือได้รับวัคซีนไม่ครบถ้วนและในหญิงตั้งครรภ์เพื่อถ่ายทอดภูมิคุ้มกันไปยังทารกในครรภ์ให้ทารกมีภูมิคุ้มกันต่อโรคไอกรนก่อนถึงระยะเวลาที่สามารถรับวัคซีนได้ ทางนี้กรมควบคุมโรคได้มีการสรุปโรคติดต่อที่มีการระบาดและมีผู้ป่วยจำนวนมากที่สุดสามอันดับแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ค่ะ หนึ่ง โรคไข้เลือดออกทุกปีที่เกิดเอลนิโญจะเป็นปีที่ระบาดโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแรกและจะเกิดการระบาดติดต่อกันสองปีโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะระบาดมากหรือน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้นอยู่กับประชาชนช่วยกันดูแลสามารถควบคุมลูกน้ำยุงลายให้มีปริมาณยุงน้อยที่สุดได้โอกาสการระบาดก็จะน้อยลงจึงขอให้ทายากันยุงในการป้องกันตัวเองด้วย ในวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกมีรายงานผู้ป่วยรวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง รายผู้ป่วยสูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามจุดสี่ เท่ากระจายทั่วประเทศและพบผู้ป่วยเสียชีวิตที่ได้รับการตรวจยืนยันทางห้องปฏิบัติการรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ รายจาก ห้าสิบเจ็ด จังหวัดอัตราป่วยตายร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง โดยอัตราป่วยตายสูงสุดในกลุ่มอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังและภาวะอ้วน สำหรับผลตรวจทางห้องปฏิบัติการในผู้เสียชีวิตพบไวรัสเดงกีทั้ง สี่ สายพันธุ์ค่ะจะพบเวอร์ชันสอง มากที่สุดรองลงมาคือเวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสาม และเวอร์ชันสี่ ตามลำดับ สอง ไข้หวัดใหญ่เนื่องจากเป็นโรคระบบทางเดินหายใจเวลาอากาศเย็นหนาวหรือสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันต่ำลงและโอกาสที่จะติดเชื้อรวมถึงป่วยก็สูงขึ้นเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก จำนวนผู้ป่วยมากกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่มีการระบาดโควิด สิบเก้า การติดต่อของโรคทั้งสองนี้เหมือนกัน เมื่อมีการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า จึงทำให้ป้องกันการติดไข้หวัดใหญ่ด้วย แต่เมื่อประชาชนเริ่มผ่อนคลายตัวเองในการป้องกันการป่วยด้วยโรคไข้หวัดใหญ่จึงเพิ่มจำนวนมากขึ้น ดังนั้นผู้ป่วยที่มีอาการของทางเดินหายใจ มีน้ำมูก ไอ จาม ก็ควรสวมใส่หน้ากากอนามัย ส่วนผู้ที่ปกติก็ควรต้องพกหน้ากากอนามัยไว้นะคะ ถ้าเกิดอยู่ในพื้นที่ที่ไม่มั่นใจ เช่นที่สาธารณะคนแออัดก็ให้ใส่หน้ากากอนามัยได้ และการล้างมือบ่อยๆ ก็ยังคงถือเป็นสิ่งสำคัญในการควบคุมป้องกันโรคค่ะ เพราะไม่รู้ว่ามีใครไอจามตรงไหน แล้วมือของเราไปสัมผัส ไปหยิบจับอาหารเข้าปาก หรือขยี้ตา ดังนั้นยังคงแนะนำประชาชนให้พกหน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือตลอดเวลา เมื่อมีความจำเป็นจะได้สามารถหยิบใช้ได้อย่างทันที วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ สี่แสนหกหมื่นสามร้อยยี่สิบห้า ราย และมีตัวเลขผู้เสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายค่ะ สาม โควิด สิบเก้า ยังมีผู้ป่วยแต่ไม่ถึงกับระบาด เหมือนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าตัวเลขลดน้อยลงกว่าเดิม ความรุนแรงไม่ได้เพิ่มขึ้น และการเสียชีวิต การต้องนอนโรงพยาบาล การต้องใส่เครื่องช่วยหายใจไม่ได้มากขึ้น สืบเนื่องจากมีภูมิคุ้มกัน ส่วนหนึ่งได้มาจากวัคซีน อีกส่วนหนึ่งเคยติดเชื้อมาแล้ว แต่อย่างไรก็ตามพบว่าผู้เสียชีวิตและผู้ที่เจ็บป่วยรุนแรง ยังคงเกิดขึ้นในกลุ่มเปราะบาง เช่นผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว และที่สำคัญไม่เคยได้รับวัคซีนเลยค่ะ โรคอื่นๆจะมีฝีดาษวานรและไอกรนภาคใต้ ส่วนโรคอื่นๆไม่ได้มีการระบาดทั่วไป มีการเฝ้าระวังและไม่อยากให้เกิดขึ้นมา เช่นฝีดาษวานร มีการระบาดเฉพาะกลุ่มชายรักชาย โดยในกลุ่มผู้ป่วย เอช ไอ วี ที่ไม่ได้กินยา รวมถึงไอกรนระบาดเฉพาะพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีอัตราความครอบคลุมของการรับวัคซีนต่ำเมื่อมีเชื้อ โอกาสที่จะแพร่กระจายและโอกาสติดได้ จึงไม่ได้เป็นการระบาดในภาพรวม ส่วนภาคใต้ก็ไม่ได้มีการระบาดมาก แต่จะมีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมา และถือเป็นโรคที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ เราจะเห็นได้ว่าโควิด สิบเก้า ยังคงวนเวียนอยู่กับเราไม่ไปไหนเลย ถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาจะไม่ค่อยมีการแพร่ระบาดเท่าไหร่นัก แต่ว่าพอสถานการณ์เริ่มซาคนก็ชะล่าใจ ไปไหนมาไหนกันโดยไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยเท่าที่ควร ก็เลยส่งผลทำให้มีการติดเชื้อมากขึ้น ดังนั้นถ้าหากใครติดโควิดรอบนี้ ลองมาดูนะคะว่าเป็นโควิดทำอย่างไร กินยาอะไรบ้าง แล้วเราต้องกักตัวกี่วันค่ะ ถ้าเกิดตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า ควรปฏิบัติตัวตามคำแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ เริ่มต้นจากการกักตัวค่ะ ควรต้องแยกตัวออกจากบุคคลอื่น โดยอยู่ในห้องส่วนตัว งดออกไปในสถานที่สาธารณะ และทางที่ดีก็ควรต้องแยกการใช้ของต่างๆ เช่นภาชนะใส่อาหาร รวมไปถึงควรจะแยกใช้ห้องน้ำร่วมกันกับผู้อื่นด้วย ในกรณีที่ไม่ได้อยู่คนเดียว สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ แล้วหมั่นล้างมือบ่อยๆ รวมถึงฉีดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อบริเวณพื้นรอบๆ และสิ่งของที่ต้องหยิบจับทุกครั้ง รักษากันไปตามอาการ ปัจจุบันนี้แนวทางในการรักษาโควิด สิบเก้า ยังคงเป็นการรักษาตามอาการนะคะ สามารถใช้สิทธิ์ที่ตัวเองมี ทั้งบัตรทอง ประกันสังคม เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ตามปกติ หรือหากอาการไม่มากก็สามารถกินยารักษาตามอาการที่เป็นได้ค่ะ เช่น ยาพาราเซตามอลขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัม สำหรับลดไข้ ปวดศีรษะ แก้ปวดเมื่อยร่างกาย โดยกินเมื่อมีอาการครั้งละ หนึ่งถึงสอง เม็ดทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง ยาแก้ไอ ได้ทั้งแบบชนิดอม หรือยาแก้ไอที่เป็นยาน้ำ บรรเทาอาการไอ ขับเสมหะ ช่วยทำให้ชุ่มคอ ยาอมแก้เจ็บคอ หรือสเปรย์พ่นคอ เช่น ยาอมมะแว้ง ยาอมมะขามป้อม ยาอมรสน้ำผึ้งผสมมะนาว หรือยาอมที่มีส่วนผสมของสมุนไพร ที่ทำให้เย็นคออย่างเมนทอลหรือยูคาลิปตัส หรืออาจใช้สเปรย์สำหรับช่องปากและลำคอ พ่นแก้อาการเจ็บคอก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
เมื่อทราบแนวโน้มการระบาดของโรคไปแล้วก็อย่าลืมหาวิธีการในการป้องกันนะคะ เพราะความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนั่นเอง เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะมาติดตามคำแนะนำในการดูแลสุขภาพจากคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณสักครู่เดียวค่ะ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช้เพื่อหาเงิน
คุณย่าครับ
ใช้เพื่อคนอื่น
ผมจะชวนคุณย่าไปเที่ยวครับ
ฮะ
ฮะ
แต่อย่าลืมว่าใช้เท่าไหร่ออมไว้ สิบเปอร์เซ็นต์
ออมให้ได้ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลดความเสี่ยงยากจน เงินออมปลอดภัย พร้อมลุ้นโชคใหญ่ฉลองปีใหม่ โดยสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ได้ทั้งแบบดิจิทัลและใบสลาก ฝากตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นรางวัลมูลค่ารวม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท
ขอบคุณค่ะแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ถ้าเพลงโปรดที่คุณฟัง สามารถทำนายอนาคตให้กับคุณได้
You're gonna die.
How is this even possible?
I don't know, but every time I play a song on the mixtape, it takes me back in time to the moment we first heard it together.
คุณจะทำอย่างไร
I don't know how much time we have left.
จากผู้สร้าง The Fault in Our Stars
We have a chance to save you. We have to be careful.
I'll just change the things that happen on the day that I die.
You can't deviate from that plan.
I can't just sit here with a second chance and just let him die.
Wait a minute.
I have to try.
I really think it's the only way.
As long as you're alive, I'll be okay. See you in the future.
ดนตรีย้อนเวลาหารัก วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Film สอง True Visions ช่อง หนึ่งสามหก และ สองสองสาม
ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะเรายังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หลายคนบอกว่าเป็นปีมังกรทองแน่นอนล่ะค่ะเรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่เราไม่อยากจะให้คุณผู้ชมละเลยเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำดีๆในการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจเราสามารถที่จะมามาประยุกต์ใช้แล้วก็ปรับใช้ได้เพื่อที่จะทำให้เรานั้นปลอดภัยห่างไกลโรคนั่นเองหลายอย่างที่คุณหมอแนะนำนะคะเราสามารถที่จะนำมาใช้ได้ง่ายๆไม่ยากเลยนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะทำให้เราได้รู้จักถึงเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพอะค่ะเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลมาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพอะไรที่น่าสนใจบ้างติดตามไปด้วยกันในช่วง Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณค่ะ
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในโลกที่มีการแข่งขันสูงนะคะแล้วก็มีเรื่องสภาพแวดล้อมที่ทำให้เราเครียดมากมายไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า เอง เอ่อ โรคภัยไข้เจ็บซึ่งมากับเชื้อไวรัส โควิดและลองโควิดไปจนถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงสภาพเศรษฐกิจที่ ผันผวนนะคะไปจนถึงการเมืองซึ่งเราก็ได้ยินเรื่องนู้นทั้งนี้มีการรบมันก็อดทำให้จิตใจเนี่ยเราไม่ไม่ไม่สุขได้เต็มที่แม้ว่าจะเป็นช่วงที่ผ่านปีใหม่มาใหม่ๆนะคะ ผู้ผู้คนก็มีภาวะเครียดหลายๆด้านแต่เราก็ต้องรักตัวเองนะคะเพราะเราทราบอยู่แล้วว่าความเครียดเนี่ยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดกับชีวิตของเราเพราะว่าในทางการแพทย์เราพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรคทั้งหลายเนี่ยเกิดจากจิตใจค่ะ เพราะฉะนั้นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะเมื่อเรารู้ตรงนี้เราก็ต้องจัดการที่ตรงนี้และจิตใจของเราเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้ดีกว่าตัวเราเองค่ะเพราะว่าถ้าจะไปพบ หมอเพื่อที่จะกินยาเพื่อให้สบายใจเราก็จะเป็นทาสของยาใช่ไหมฮะซึ่งยาก็ต้องมี side effect อยู่แน่นอนแล้วเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือการที่จะต้องฝึกจิตของตนเองการฝึกจิตเนี่ยก็คือการที่ อย่างง่ายๆที่สุดเราโชคดีที่เกิดในเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองพุทธนะคะเราจะได้รับคำสั่งสอนจากพระธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาตลอดเวลาก็คือให้เราฝึกที่จะปล่อยวางนะคะ ฝึกที่จะคิดในทางที่ปล่อยวางให้ได้เพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยเป็นอนิจจังก็คือต้องยอมรับว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยทุกเรื่องเกิดมาแล้วมันก็ต้องตายไปหายไปทุกทุกเรื่องไม่ว่าบวกหรือลบที่เข้ามาในชีวิตเราเดียวมันก็ต้องผ่านไปค่ะแต่เราจะให้มันผ่านไปอย่างไรเพื่อเป็นเรื่องบวกกับชีวิตของเราก็คือการฝึกคิดบวกนะคะ การฝึกคิดบวกเนี่ยก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่าทุกๆเรื่องอ่ะที่เกิดขึ้นในชีวิตมันมีเป็นเหรียญสองด้านมีทั้งบวกและลบถ้าเราคิดว่าเออสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังดีกว่า ที่จะไม่เป็นอีกอย่างที่แย่กว่าอันนี้จะเป็นง่ายๆหลักแรกสองก็คือการฝึกใจให้สามารถปล่อยวางได้เร็ววิธีที่จะทำตรงนี้ได้สำเร็จก็คือการฝึกสมาธิค่ะนะคะการฝึกสมาธิเนี่ยก็ทำได้โดยที่ ต้องให้เวลากับตัวเองฝึกที่ลมหายใจเพราะคงเคยได้ยินว่าลมหายใจเนี่ยคือสิ่งที่มีค่าที่สุดพอแค่จับลมหายใจเนี่ยเราจับจิตให้นิ่งนะคะ หายใจเข้าหายใจออก หายใจเข้าลึกๆถ้าทางที่ศิริราชสอนไว้เนี่ยที่มีงานวิจัยก็คือหายใจเข้าลึกๆเราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เวลาที่ให้ออกซิเจนเนี่ยได้ได้มีการ เปลี่ยนถ่ายกับคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่ปอดของเราเพื่อให้ช่วยทิชชูต่างๆจากนั้นค่อยผ่อนหายใจออกให้ยาวที่สุดเลยออกทางปากก็ได้ค่ะ นี่จะทำให้เกิดสมาธิได้ง่ายและเร็วขึ้นแล้วมีประโยชน์จากออกซิเจนที่เข้าไปช่วยร่างกายเราด้วยนะคะจากตรงนี้ถ้าฝึกทำเป็นประจำเนี่ยจิตจะเริ่มนิ่งขึ้นแล้วก็พระท่านสอนว่าในระหว่างที่เราทำนี่เราจะมีเรื่องคิดขึ้นมามากมายในสมองเนี่ยค่ะพอมีเรื่องขึ้นมาปุ๊บก็ถือว่าเป็นการล้างเพราะเหมือนกับเรากวาดบ้านหรือเราล้างชามไอ้สิ่งที่สกปรกมันก็ต้องหลุดออกมาช่วงแรกเราก็จะคิดบ่อยหน่อยช่วงแรกทำให้รู้สึกเหมือนเราฟุ้งซ่านแต่ความจริงเมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ระยะต่อๆไปกับความคิดเราจะน้อยลงเราจะนิ่งขึ้นเรื่อยๆเหมือนชามมันสะอาดขึ้นสะอาดขึ้นจิตเราเริ่มสะอาดขึ้นเราก็จะปล่อยวางได้ง่ายขึ้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อเรานิ่งได้เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความสงบและสันติสุข พอถึงจุดนั้นเนี่ยค่ะอนุมูลอิสระก็จะลดลงอย่างมากแล้วก็ สารแห่งปิติหรือเอนโดรฟินจะหลั่งออกมามากมายทำให้สเต็มเซลล์ของเรามีการแบ่งตัวมากขึ้นมีการชะลอวัยได้สำเร็จขึ้นนะคะหลายๆท่านถึงถึงพบว่าการฝึกสมาธิเนี่ยทำให้จิตเข้มแข็งนะคะเมื่อเราเจอเรื่องอะไรปุ๊บเราสามารถ มุ่งมาที่ลมหายใจไม่ว่าจะโกรธเกลียดโทสะโมหะทั้งหลายเนี่ยค่ะ เราปุ๊บรู้ตัวเองได้เร็วขึ้นเกิดสติได้เร็วขึ้นด้วยการจับที่ลมหายใจแล้วจากนั้นเนี่ยเราผ่อนออกไป คิดคิดปล่อยปล่อยวางตรงนั้นแล้วทำใจให้นิ่งจุดนั้นนะคะเราจะเกิดปิติสุขเกิดสันติสุขขึ้นทำให้เราสามารถกลับมาคิดบวกได้ง่ายขึ้นแรกๆอาจจะต้องฝืนนะคะแต่เป็นสิ่งที่หมอคิดว่าคนไทยได้เปรียบเราฝึกมาตั้งแต่เด็กเราจะเข้าถึงตรงนี้ได้เร็วขึ้นพอได้จากจุดนี้ ก็จะช่วยให้หลายๆครั้งเลยโรคทุกอย่างที่เรารู้มามาจากอนุมูลอิสระเมื่ออนุมูลอิสระน้อยเนี่ยโรคก็ลดลงนะคะแล้วเมื่อเราคิดบวกชีวิตมีความสุขในแม้แต่การที่จะชะลอวัยเขาก็ให้เราคิดบวกเราต้องคิดว่าเราอยากจะ setting ของเราต้องมีเป้าหมายของชีวิตค่ะเราอยากจะเซตตัวเราเองอยู่ถึงอายุเท่าไหร่ เซลล์เราทั้งร่างกายก็จะ ตั้งเป้าเหมือนกับเราเลยเขาก็จะยังไม่แก่ไวนะคะทุกอย่างในชีวิตเนี่ยให้เราตั้งเป้าแล้วก็คิดบวกไว้เนี่ยเซลล์ทุกเซลล์ก็จะร่าเริงไปกับเราหรือแม้แต่การที่เราจะ เขาเรียกว่าตั้งเป้าก็เช่นมองตัวเองเราชอบรูปเราตอนที่สมัยสาวๆสวยยังไงเนี่ยคิดไว้อย่างนั้นนะคะเราก็จะแก่ช้าแล้วก็สวยอย่างนั้นได้คงทนนานขึ้นนะคะอันนี้เป็นหลักง่ายๆแล้วก็ทุกๆคนก็ต้องเกิดมาพร้อมกับปัญหาเราเกิดมาในยุคนี้เราอาจจะคิดว่าปัญหาเราเยอะแล้วแต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังสบายกว่าคนยุคที่แล้วซึ่งไม่มีลิฟต์ไม่มีมือถือให้ติดต่อเร็วขนาดนี้เราก็มีข้อดีกว่าเราก็มองข้อดีเราก็ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเราเนี่ยช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นในขณะเดียวกันเราก็ การที่จะปลดปล่อยให้ตัวเองมีความสุขได้ง่ายขึ้นเนี่ยนอกจากการปล่อยวางแล้วก็คือการให้ค่ะ เพราะเมื่อเราได้ให้ผู้อื่นเมื่อเมื่อนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าและเราจะมีความสุข เป็นความสุขที่ มีการส่งต่อแล้วมันก็จะเกิดห่วงโซ่แห่งการให้ความสัมพันธ์ที่ดีทำให้สังคมเราดีขึ้นแล้วเราจะมีความสุขขึ้นความจริงโลกยุคนี้เราน่าจะเป็นยุคที่มีความสุขที่สุด เราขาดเพียงอย่างเดียวคือขาดการที่จะรักกันและให้กันให้มากๆเรามีทุกอย่างพร้อมเลยค่ะความสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทุกอย่างดีมาก เราสามารถตักตวงความสุขได้มากถ้าเราได้เกื้อกูลกันให้มากกว่านี้นะคะเราก็จะมีสุขด้วยกันทำให้โลกเนี่ยเป็นโลกแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำอะไรดีๆอีกแล้วก็อย่าลืมนะคะต้องห้ามพลาดกลับมาติดตามกันได้ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับคนหลังข่าวที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะก็พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นันและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ